สวัสดีค่ะวันนี้นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งครั้งในที่ฟ้าแวะเวียนกลับมาที่คลินิกของเราเอง รอบนี้ถือว่าเป็นการมาเคลียร์ช่องปากเป็นรอบสุดท้ายแล้วฟ้าก็ได้มีการมาอุดฟันนะฮะรวมไปถึงมีการเปลี่ยน เพราะว่าเครื่องมือการอุดฟันของฟ้าแบบเก่าเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบเก่ามากๆแล้วเป็นสีเงินที่เวลาถ่ายรายการออกมาหรือว่าถ่ายละครมา มันดูไม่สวยเลยเพราะฉะนั้นแล้วเราจึงมาเปลี่ยนเครื่องมืออุดฟันนะฮะให้มันเป็นรูปแบบของสีเดียวกับฟันเพื่อมีความเป็นธรรมชาติมากขึ้น เป็นหนึ่งคนที่วางแผนในการโละฟันใหม่ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำแบบรากฟันเทียมนะรวมไปถึง Invisalign หรือว่าการจัดฟันใสกันเองนะอย่างน้อยๆต้องมีการเอาฟันออกทั้งหมดเนี่ยประมาณ 6 ซี่เนี่ยสิ่งที่ฟ้ากังวลมากเลยคือลำพังแค่ถอนฟันซี่เดียวเนี่ยฟ้าก็เครียดจะแย่อยู่แล้ว แต่เนี่ย6ซี่จะเป็นยังไง รอบแรกก็ 2 ซี่รอบที่2ก็คือทั้งหมด 4 ซี่ด้วยกัน โดยที่ว่าทั้ง 2 ครั้งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการฉีดยาหรือแม้กระทั่งว่าความกังวลความเครียดระหว่างที่เรามีการทำฟันเนี่ยบอกเลยว่าไม่มีแล้วใครก็ตามที่กำลังกังวล หรือว่ามีความเครียดเกี่ยวกับเรื่องของการถอนฟันเหมือนฟ้าบอกเลยว่าคุณหมอที่นี่นะฮะมือเบาแล้วก็เก่งมากๆไม่เจ็บสักนิดเดียวฮะ